ปริศนาแห่งวันพิพากษา เมื่อโรงงานใน Nevada สั่นสะเทือนโลก
เสียงแตกของแก้วใน Las Vegas เช้าวันที่ สี่ พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ฟ้าอากาศแสนสวยใน Las Vegas มีเมฆบางๆ ลอยผ่านอุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า องศาฟาเรนไฮต์ ลมพัดเบาๆ สบาย ใครจะรู้ว่าในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าจะมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของอเมริกาเกิดขึ้น ในเมืองเฮนเดอร์สัน ห่างจาก Las Vegas ไป สิบ ไมล์ มีโรงงานหนึ่งที่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้จัก ชื่อว่า Pacific Engineering and Production Company of Nevada หรือเรียกสั้นๆว่า PEPCON โรงงานแห่งนี้มีความลับที่ไม่ธรรมดา มันเป็นโรงงานที่ผลิตสารเคมีสำหรับเชื้อเพลิงจรวดของนาซา ในเช้าวันนั้น คนงานทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คนเข้ามาทำงานตามปกติ ไม่มีใครสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ แต่ลึกๆในโรงงานมีสิ่งที่น่ากลัวกำลังรอเวลาที่เหมาะสม หลังจากเหตุการณ์ Challenger Space Shuttle ระเบิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก รัฐบาลได้สั่งหยุดการปล่อยจรวดชั่วคราว สิ่งนี้ทำให้ ammonium perchlorate ซึ่งเป็นตัว oxidizer สำหรับเชื้อเพลิงจรวดแข็ง ถูกสะสมไว้ในโรงงาน PEPCON เป็นจำนวนมหาศาล ประมาณ สี่พันห้าร้อย ตัน รอยเวสเตอร์ฟิลด์อายุ หกสิบสอง ปี เป็นผู้ควบคุมการเงินของบริษัท เขาเป็นคนที่ใส่ใจในระบบความปลอดภัยมาก บรูซ ฮาวเคอร์ ผู้จัดการโรงงาน เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานมานาน ทั้งสองคนไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตพวกเขา เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที มีคนงานคนหนึ่งกำลังใช้หัวเชื่อมทำงาน ซ่อมแซมในอาคารหนึ่งของโรงงาน ประกายไฟจากเครื่องเชื่อมนั้นดูธรรมดา แต่มันไม่ธรรมดาเลย เพราะมันไม่ธรรมดาเลย เพราะมันกำลังจะจุดชนวนให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์พลเรือนของอเมริกา เดนนิส ทอตช่างเทคนิคของสถานีโทรทัศน์ เค อาร์ แอล อาร์ กำลังทำงานอยู่บนหอส่งสัญญาณ Black Mountain ห่างจากโรงงาน PEPCON ไม่ไกลนัก เขาเห็นเมฆ ควัน สีดำ หนาทึบ พวยพุ่งขึ้นจากโรงงาน แต่แรกเขาคิดว่าเป็นแค่ไฟไหม้ธรรมดา หัวหน้านักดับเพลิงของเมืองเฮนเดอร์สันกำลังออกจากสถานีดับเพลิงหลักที่อยู่ห่างจากโรงงาน PEPCON ประมาณ หนึ่งจุดห้า ไมล์ เขาเห็นเสาควันขนาดใหญ่ และสั่งให้หน่วยทั้งหมดไปที่เกิดเหตุทันที แล้วมันก็เกิดขึ้น เสียงระเบิดครั้งแรกดังสนั่นฟ้าร้องในเฮนเดอร์สันและ Las Vegas ผู้คนต่างรู้สึกถึงคลื่นแรงกระแทก บ้านเรือนสั่นสะเทือน แก้วหน้าต่างแตกกระจาย ทุกคนตกใจไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีผู้คนบอกว่าเขาคิดว่าเป็นแผ่นดินไหว บางคนคิดว่าเป็นระเบิดนิวเคลียร์ บางคนคิดว่ามีสงครามเกิดขึ้น แต่ไม่มีใครเดาได้ว่าการระเบิดครั้งแรกนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ในแมคคารัน International Airport ห่างออกไป เจ็ด ไมล์ หน้าต่างแตก ประตูถูกพัดเปิด เครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด ที่กำลังจะลงจอด ได้รับผลกระทบจากคลื่นแรงกระแทก นักบินต้องดิ้นรนควบคุมเครื่องบิน แต่ยังไม่จบ การระเบิดครั้งที่ สอง และ สาม ยังรออยู่ เมื่อเดนนิสทอตเห็นการระเบิดครั้งแรก เขารีบหยิบกล้องวิดีโอมาถ่ายทำ ไม่รู้ว่าเขากำลังบันทึกภาพประวัติศาสตร์ที่จะกลายเป็นหลักฐานสำคัญของเหตุการณ์นี้ ในระยะทาง สิบ ไมล์รอบๆ โรงงาน ผู้คนต่างพากันออกมาจากบ้าน อาคาร สำนักงาน ร้านค้า ทุกคนมองทิศทางเดียวกัน นั่นคือทิศทางของเฮนเดอร์สันที่มีเมฆควันสีดำขนาดมหึมาพวยพุ่งสู่ท้องฟ้า โรงงาน Kit and Company ที่ผลิตมาร์ชเมลโล่ตั้งอยู่ห่างจาก PEPCON เพียง ห้าร้อย ฟุต คนงานที่นั่นได้ยินเสียงระเบิดแล้วเริ่มอพยพออกจากอาคาร พวกเขาไม่รู้ว่าโรงงานของตัวเองกำลังจะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง ภายในโรงงาน PEPCON หลังจากการระเบิดครั้งแรก คนงาน เจ็ดสิบสาม คนสามารถหนีออกมาได้ แต่รอยเวสเตอร์ฟิลด์และบรูซฮาวเคอร์ยังคงอยู่ข้างใน รอยอยู่เพื่อโทรเรียกหน่วยดับเพลิง และช่วยประสานงานการอพยพ ส่วนบรูซกำลังอยู่ใกล้รถของเขา ไม่มีใครรู้ว่าการระเบิดครั้งใหญ่ที่สุดยังรออยู่ เมื่อหน่วยดับเพลิงไปถึงที่เกิดเหตุ หน้าต่างของรถดับเพลิงแตกจากแรงกระแทกของการระเบิด นักดับเพลิงหลายคนได้รับบาดเจ็บจากเศษแก้วที่กระเด็นมา จากนั้นมันก็เกิดขึ้น การระเบิดครั้งที่ สอง และ สาม เสียงดังกึ่งกังวานไปทั่วลาสเวกัสแวลลีย์ผู้คนห่างไกลกว่า สิบหก กิโลเมตร ยังได้ยินเสียงชัดเจน เครื่องตรวจวัดแผ่นดินไหวในรัฐแคลิฟอร์เนียและโคโลราโด บันทึกขนาด สามจุดศูนย์ และ สามจุดห้า ริกเตอร์ตามลำดับ ผู้คนในลาสเวกัสรู้สึกเหมือนมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น แต่นี่ไม่ใช่แผ่นดินไหว นี่คือการระเบิดของมนุษย์ที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์พลเรือนของอเมริกา ในเมฆควันและเถ้าถ่าน ปกคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ ผู้คนเริ่มตื่นกลัวว่าจะมีสารพิษปนเปื้อนมา ถ้าฝนตกสารเคมีอันตรายจะตกลงมาด้วยหรือเปล่า ผู้คนเริ่มหนีเข้าบ้าน ปิดหน้าต่าง ปิดประตู แต่ที่น่าแปลกใจคือ หลังจากการระเบิดเสร็จสิ้น กลิ่นที่ลอยมาไม่ใช่กลิ่นสารเคมี แต่เป็นกลิ่นหวานของมาร์ชเมลโล่ เพราะโรงงาน Kit and Company ถูกทำลายไปด้วย และมาร์ชเมลโล่หลายตันกระจายไปทั่ว ในรัศมี หนึ่งจุดห้า ไมล์รอบโรงงาน ความเสียหายร้ายแรงมาก รถยนต์ถูกทำลาย อาคารบ้านเรือนพังทลาย สายไฟขาด ในรัศมี สาม ไมล์ หน้าต่างแตก โครงสร้างอาคารเสียหาย ความเสียหายกระจายไปไกลถึง สิบ ไมล์ ทัพบกเข้ามาช่วยอพยพประชาชนในรัศมี ห้า ไมล์รอบพื้นที่เกิดเหตุ โรงพยาบาลทั้งหมดในลาสเวกัสเตรียมพร้อมรับผู้บาดเจ็บจำนวนมาก แต่มีคำถามมากมายที่ยังไม่มีคำตอบ ทำไมการระเบิดถึงแรงขนาดนี้ ทำไม ammonium perchlorate ถึงสะสมมากขนาดนี้ในโรงงาน ทำไมไม่มีระบบความปลอดภัยที่เพียงพอ และที่สำคัญ รอยเวสเตอร์ฟิลด์และบรูซฮาวเคอร์เป็นอย่างไรบ้าง เมื่อทีมกู้ภัยเข้าไปค้นหา พวกเขาพบซากของบรูซฮาวเคอร์ แต่สำหรับรอยเวสเตอร์ฟิลด์ไม่มีร่องรอยใด ๆ เหลืออยู่เลย เขาหายไปโดยสิ้นเชิง ราวกับว่าเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง การสอบสวนเริ่มขึ้นทันที หน่วยงานหลายแห่งเข้ามาร่วมสืบสวน มีทั้ง Clark County Fire Department United States Fire Administration และ United States Department of Labor แต่ละหน่วยงานมีข้อสรุปที่แตกต่างกันเกี่ยวกับสาเหตุ เหตุการณ์นี้กลายเป็นปริศนาใหญ่ ทำไมโรงงานที่ควรจะมีมาตรฐานความปลอดภัยสูง ถึงเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขนาดนี้ และทำไมไม่มีใครคาดคิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเท่านั้น เมื่อคลี่คลายไปจะพบว่าหลังเหตุการณ์นี้มีความลับและปัญหาที่ซ่อนอยู่ลึกกว่าที่ใครคิด
ความจริงที่ซ่อนอยู่ในผงเถ้า หลังจากเหตุการณ์ระเบิดใหญ่ในวันที่ สี่ พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ผ่านไปแล้ว สาม วัน ทีมสืบสวนจากหลายหน่วยงานได้เข้าไปตรวจสอบซากปรักหักพังของโรงงาน PEPCON สิ่งที่พวกเขาพบไม่ใช่แค่ความเสียหาย แต่เป็นหลักฐานของความประมาทเลินเล่อที่น่าตกใจ เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปสำรวจพื้นที่เพิ่งรู้ว่า ammonium perchlorate ที่สะสมอยู่ในโรงงานมีมากถึง สี่พันห้าร้อย ตัน ซึ่งเป็นปริมาณที่มากผิดปกติสำหรับโรงงานขนาดนี้ แต่ทำไมมันถึงสะสมมากขนาดนี้ ต้องย้อนกลับไปที่เหตุการณ์ Challenger Space Shuttle ระเบิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เหตุการณ์นี้ทำให้นาซาหยุดการปล่อยจรวดชั่วคราว เพื่อสืบสวนสาเหตุและปรับปรุงระบบความปลอดภัย PEPCON เป็นหนึ่งในเพียงสองบริษัทในอเมริกาที่ผลิต ammonium perchlorate สำหรับนาซาอีกบริษัทหนึ่งคือเคอร์แม็กกีซึ่งตั้งอยู่ห่างจาก PEPCON เพียง หนึ่งจุดห้า ไมล์เท่านั้น ทั้งสองบริษัทอยู่ในเขตเฮนเดอร์สันเดียวกัน เมื่อนาซาหยุดสั่งซื้อ ammonium perchlorate บริษัทต่างๆ ก็ต้องหาที่เก็บสารเคมีที่ผลิตไว้แล้ว PEPCON ตัดสินใจเก็บไว้ในโรงงานของตัวเอง โดยคิดว่าเป็นแค่หยุดชั่วคราว ไม่นานก็จะกลับมาผลิตได้ตามปกติ แต่การหยุดนี้นานกว่าที่คิด ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด กว่า สอง ปี ammonium perchlorate ยังคงสะสมอยู่ในโรงงานมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึง สี่พันห้าร้อย ตัน ทอม คอนเนอร์ส อดีตนักดับเพลิงเฮนเดอร์สันให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่า เขาเคยเข้าไปในบริเวณโรงงานอเมริกันแปซิฟิกและ PEPCON มาก่อน สภาพการที่เขาเห็นทำให้เขาตกใจ เขาเห็นผง ammonium perchlorate กระจายอยู่บนพื้นทั่วไป แต่เจ้าของโรงงานไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้เท่าไหร่ นี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหา การเก็บรักษาที่ไม่เหมาะสม การทำความสะอาดที่ไม่สม่ำเสมอ และการขาดมาตรฐานความปลอดภัยที่เพียงพอ ในเช้าวันที่ สี่ พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด มีการซ่อมแซมอาคารหนึ่งในโรงงาน คนงานคนหนึ่งใช้หัวเชื่อมทำงานตามปกติ แต่ประกายไฟจากหัวเชื่อมไปติดกับผง ammonium perchlorate ที่กระจายอยู่บนพื้น ammonium perchlorate เป็นตัว oxidizer ที่มีพลังมาก เมื่อเจอกับประกายไฟ มันจะเผาไหม้อย่างรุนแรงและแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว การเผาไหม้ครั้งแรกสร้างไฟไหม้ใหญ่ที่ลุกลามไปยังคลังเก็บ ammonium perchlorate การระเบิดครั้งแรกเกิดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที เสียงดังแต่ยังไม่ร้ายแรงมาก มันเป็นเหมือนการเตือนให้คนงานในบริเวณนั้นอพยพ คนงาน เจ็ดสิบสาม คนจาก เจ็ดสิบห้า คนสามารถหนีออกมาได้ทันเวลา แต่รอยเวสเตอร์ฟิลด์ผู้ควบคุมการเงินวัย หกสิบสอง ปี ตัดสินใจอยู่ต่อเพื่อโทร เก้าหนึ่งหนึ่ง และช่วยประสานงานการอพยพ เขาเป็นคนที่รับผิดชอบสูง เขารู้ว่าต้องแจ้งหน่วยดับเพลิงให้เร็วที่สุด เราเพิ่งเกิดการระเบิดใหญ่และทุกอย่างกำลังไฟไหม้หมด รอยพูดกับเจ้าหน้าที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ด้วยเสียงที่ยังสงบแต่เร่งรีบ บรูซ ฮาวเคอร์ ผู้จัดการโรงงานอยู่ใกล้รถของเขาในลานจอดรถ เขากำลังเตรียมจะขับรถหนีจากพื้นที่เกิดเหตุ แต่เขาไม่รู้ว่าการระเบิดครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น หน่วยดับเพลิงเฮนเดอร์สันที่ปกติจะใช้เวลาไม่กี่นาทีในการเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ ครั้งนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะพวกเขารู้ว่าโรงงาน PEPCON ผลิตสารเคมีอันตราย เดนนิส ทอดช่างเทคนิคสถานีโทรทัศน์ที่ทำงานอยู่บนหอส่งสัญญาณ Black Mountain เห็นไฟไหม้และควันใหญ่ เขารีบหยิบกล้องวิดีโอมาถ่ายทำ โดยไม่รู้ว่าเขากำลังบันทึกภาพประวัติศาสตร์ สิบสองนาฬิกาสามนาที การระเบิดครั้งที่สองเกิดขึ้น แรงกว่าครั้งแรกมาก เสียงดังสนั่นไปทั่วเฮนเดอร์สันและ Las Vegas แต่นี่ยังไม่ใช่การระเบิดครั้งใหญ่ที่สุด สิบสองนาฬิกาห้านาที การระเบิดครั้งที่สามและสุดท้ายเกิดขึ้น นี่คือการระเบิดที่ทรงพลังที่สุด ขนาดเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า กิโลตันของ ที เอ็น ที เทียบเท่ากับอาวุธนิวเคลียร์ขนาดเล็ก การระเบิดครั้งนี้ส่งคลื่นแรงกระแทกไปทั่ว Las Vegas แวลลีย์ในรัศมี สิบ ไมล์ หน้าต่างแตกกระจาย ประตูหลุดจากบานพับ บ้านเรือนสั่นสะเทือน ผู้คนตกใจคิดว่าเกิดแผ่นดินไหว แต่สิ่งที่น่าสยดสยองที่สุดคือ การระเบิดครั้งนี้ทำลายบรูซ เฮาเคอร์และรอยเวสเตอร์ฟิลด์ซากของบรูซถูกพบ แต่รอยหายไปโดยสิ้นเชิง ไม่เหลือร่องรอยใด ๆ โรงงาน Kids and Company ที่ผลิตมาร์ชเมลโล่ห่างเพียง ห้าร้อย ฟุต ถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง มาร์ชเมลโล่หลายตันกระจายไปทั่ว ทำให้กลิ่นหวานลอยไปทั่วบริเวณ แทนที่จะเป็นกลิ่นสารเคมี ในระยะเวลา สิบสอง นาที โรงงาน PEPCON ที่เคยทำงานมา สามสิบ ปี กลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ ความเสียหายประมาณ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ผู้บาดเจ็บ สามร้อยเจ็ดสิบสอง คน แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ท่อแก๊สธรรมชาติที่อยู่ใกล้โรงงานแตกจากแรงระเบิดทำให้เกิดไฟใหญ่ที่ลุกโชนขึ้นท้องฟ้า ผู้คนที่อยู่ไกลหลายไมล์ยังเห็นเปลวไฟนี้ได้ชัดเจน ท่อแก๊สธรรมชาติที่แตกนี้เป็นเบาะแสสำคัญสำหรับทีมสืบสวน พวกเขาเริ่มสงสัยว่า ระบบสาธารณูปโภคใกล้โรงงานที่เก็บสารเคมีอันตราย ควรจะมีมาตรฐานความปลอดภัยพิเศษหรือไม่ การสืบสวนเริ่มเปิดเผยปัญหาที่ร้ายแรงกว่าที่คิด Clark County Fire Department ออกรายงานสั้นๆ สองหน้า สรุปว่าสาเหตุมาจากประกายไฟจากหัวเชื่อม แต่ United States Department of Labor ออกรายงานยาวที่คัดค้านข้อสรุปของ ซี ซี เอฟ ดี ทำไมถึงมีความขัดแย้งในรายงาน มีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ผู้รอดชีวิตหลายคนให้สัมภาษณ์ว่า พวกเขาเคยเห็นปัญหาในระบบความปลอดภัยของโรงงานมาก่อน แต่ไม่มีใครใส่ใจจริงจัง การทำความสะอาดไม่สม่ำเสมอ การฝึกอบรมพนักงานไม่เพียงพอ การจัดเก็บสารเคมีไม่เหมาะสม ในภายหลังมีการเปิดเผยว่า โรงงาน PEPCON เคยมีอุบัติเหตุเล็กๆ มาก่อน แต่ไม่มีการเรียนรู้จากความผิดพลาด ไม่มีการปรับปรุงระบบให้ดีขึ้น ลินอาร์วิลเลียม ประธานสหภาพแรงงาน Steel Workers ออกแถลงการณ์ว่า การระเบิดทั้งสองครั้งเกิดจากการจัดเก็บสารเคมีอันตรายที่ไม่ปลอดภัย การขาดระบบความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพ การดูแลรักษาและการทำความสะอาดที่แย่ การฝึกอบรมที่ไม่เพียงพอ และการไม่เรียนรู้จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก่อนหน้า การตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายจากรัฐบาลที่เข้มงวดกว่านี้ อาจป้องกันอุบัติเหตุทั้งสองครั้งได้ คำพูดนี้เป็นการกล่าวหาที่ร้ายแรง มันชี้ให้เห็นว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นผลมาจากความประมาทเลินเล่อและการขาดความรับผิดชอบของหลายฝ่าย แต่ยังมีคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีคำตอบ ทำไมรัฐบาลปล่อยให้โรงงานสองแห่งที่ผลิตสารเคมีอันตรายเดียวกัน ตั้งอยู่ใกล้กันขนาดนี้ ทำไมไม่มีการควบคุมให้มีระยะห่างที่ปลอดภัย และที่สำคัญ และที่สำคัญคือ ammonium perchlorate สี่พันห้าร้อย ตัน ถูกเก็บไว้ในโรงงานเดียว โดยไม่มีแผนการรองรับเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน
หลังจากเหตุการณ์ระเบิดใหญ่ในวันที่ สี่ พฤษภาคม หนึ่งพันเ
เก้าร้อยแปดสิบแปด รัฐบาล Nevada รู้สึกตกใจและตื่นตระหนกไม่น้อย เหตุการณ์นี้เป็นการเปิดตาให้เห็นถึงปัญหาใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในระบบการควบคุม โรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้สารเคมีอันตราย Governor Richard Bryan ประกาศจัดตั้ง Henderson Commission ขึ้นมาทันทีหลังจากเกิดเหตุ คณะกรรมการนี้มีหน้าที่รับฟังความคิดเห็นจากประชาชน เกี่ยวกับเรื่องการดับเพลิง สุขภาพ ความปลอดภัย ประกันภัย และการกำหนดเขตการใช้ประโยชน์ที่ดิน วิดีโอที่เดนนิสทอตถ่ายไว้กลายเป็นหลักฐานสำคัญ เอ็น บี ซี ในเบอร์แบงค์ได้วิดีโอนี้ไป และแจกจ่ายให้สถานีโทรทัศน์ทั่วอเมริกา ทำให้คนทั้งประเทศได้เห็นพลังการทำลายของการระเบิดครั้งนี้ ความน่าสยดสยองของภาพที่เห็นทำให้คนทั่วอเมริกาตั้งคำถามว่า มีโรงงานอันตรายแบบนี้อยู่ใกล้ชุมชนของพวกเขาหรือเปล่า และหน่วยงานรัฐบาลทำอะไรเพื่อป้องกันเหตุการณ์แบบนี้บ้าง ทีมสืบสวนเข้าไปตรวจสอบซากปรักหักพังของโรงงาน สิ่งที่พวกเขาพบทำให้ตกใจไม่น้อย โรงงาน PEPCON ขนาด สิบห้า เอเคอร์ มีอาคารต่างๆ ตั้งอยู่ห่างกันเพียง ห้าสิบ ฟุต ซึ่งเป็นระยะทางที่ใกล้เกินไปสำหรับการจัดเก็บสารเคมีอันตราย การขาดแผนการอพยพที่ดี การไม่มีเครื่องตรวจจับแก๊ส หรือเครื่องแจ้งเตือนภัยที่เพียงพอ และที่สำคัญ การขาดการฝึกซ้อมการอพยพที่สม่ำเสมอ ทำให้เมื่อเกิดเหตุจริง ทุกอย่างเกิดความสับสน American Pacific Corporation บริษัทแม่ของ PEPCON ตัดสินใจย้ายออกจากเฮนเดอร์สันหลังจากเหตุการณ์นี้ พวกเขาเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น PEPCON Productions Incorporated และภายในหนึ่งปี เปลี่ยนเป็น Western Electrochemical Co ดับเบิลยู อี ซี บริษัทสร้างโรงงานใหม่ในบริเวณห่างไกลประมาณ สิบสี่ ไมล์จากซีดาซิตี้ ยูทาห์ โรงงานใหม่นี้มีพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอเคอร์ อาคารต่างๆ ห่างกันอย่างน้อย ห้าร้อย ฟุต และมีบริเวณกันชนรอบๆ โรงงานที่กว้างมาก เดฟ ทายเยอร์ หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการที่เคยเป็นวิศวกรในโรงงานเฮนเดอร์สัน และรอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้นมา ให้สัมภาษณ์ว่า เมื่อคุณได้โอกาสทำใหม่ คุณจะนำสิ่งที่เรียนรู้มาใช้ สิ่งที่คุณไม่สามารถทำได้ในโรงงานที่ทำงานอยู่แล้ว คุณจะออกแบบและสร้างให้ดูแลรักษาได้ง่ายกว่า แต่แม้จะระมัดระวังมากขึ้น ก็ยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีก วันที่ สามสิบ กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โรงงาน ดับเบิลยู อี ซี โอ ในยูทาห์เกิดการระเบิด มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน และบาดเจ็บ สี่ คน แม้จะไม่ร้ายแรงเท่าเหตุการณ์ในเฮนเดอร์สัน แต่ก็แสดงให้เห็นว่าการทำงานกับสารเคมีอันตรายยังคงมีความเสี่ยงอยู่เสมอ สิ่งสำคัญที่สุดที่เกิดขึ้นหลังเหตุการณ์ PEPCON คือการออกกฎหมาย Chemical Catastrophe Prevention Act ในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กฎหมายนี้จัดทำรายการสารเคมีอันตราย และกำหนดขีดจำกัดปริมาณที่โรงงานสามารถเก็บไว้ในที่เดียวได้ Nevada Division of Environmental Protection ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อป้องกันภัยพิบัติในอนาคต โรงงานทุกแห่งต้องระบุสารเคมีที่ใช้ มีแผนการฉุกเฉินที่เข้มงวด และมีขั้นตอนการดูแลรักษาที่ชัดเจน ถังเก็บสารเคมีทุกถังต้องมีเครื่องตรวจวัดความดัน และเครื่องแจ้งเตือนภัย ตั้งแต่มีกฎหมาย Chemical Catastrophe Prevention Act ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ไม่มีอุบัติเหตุใน Nevada ที่คล้ายคลึงกับเหตุการณ์ PEPCON เกิดขึ้นอีก มีแสดงให้เห็นว่ากฎหมายและการควบคุมที่เข้มงวดสามารถป้องกันภัยพิบัติได้จริง การเติบโตของเฮนเดอร์สันหลังเหตุการณ์ PEPCON นั้นล่าช้ากว่า Las Vegas มาก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หลายคนยังไม่อยากอยู่ใกล้บริเวณที่เคยเกิดเหตุ การขายบ้านในเฮนเดอร์สันใช้เวลาเกือบปีกว่าจะขายได้ แต่เมื่อมีการย้ายโรงงานอุตสาหกรรมที่มีความเสี่ยงสูงไปยัง Apex ใน North Las Vegas และการเติบโตของ Las Vegas Strip ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทำให้เฮนเดอร์สันเริ่มเติบโตอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันบริเวณที่เคยเป็นโรงงาน PEPCON กลายเป็นพื้นที่การค้าใกล้ Valley Auto Mall ที่มีโชว์รูมรถยนต์หลายแห่ง และมหาวิทยาลัยเฮนเดอร์สันกลายเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสองของ Nevada แต่คนที่อยู่ในเฮนเดอร์สันในวันนั้นจะไม่มีวันลืมเหตุการณ์ สี่ พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด พวกเขาจะจำได้เสมอว่าตัวเองอยู่ที่ไหนตอนได้ยินเสียงระเบิด จำได้ว่าบ้านของตัวเองสั่นสะเทือนอย่างไร จำได้ว่ากลิ่นมาร์ชเมลโล่หวานๆที่ลอยมา Henderson Historical Society พยายามเก็บรวบรวมความทรงจำของผู้ที่ประสบเหตุการณ์นั้น เพื่อเป็นบทเรียนให้คนรุ่นใหม่ที่ไม่เคยผ่านเหตุการณ์นั้นมา และเพื่อให้แน่ใจว่าบทเรียนราคาแพงแห่งประวัติศาสตร์จะไม่ถูกลืม วิดีโอของเหตุการณ์ระเบิด PEPCON ถูกนำไปใช้ในรายการสารคดีเกี่ยวกับภัยพิบัติและการรอดชีวิตหลายรายการ รวมถึง Destroyed in Seconds ของ Discovery Channel ที่ออกอากาศในเดือนสิงหาคม สองพันแปด มีการศึกษากรณีศึกษาของ NASA ในปี สองพันสิบสอง ที่จัดอันดับเหตุการณ์ PEPCON ว่าเป็นการระเบิดของพลเรือนที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาที่ไม่ใช่นิวเคลียร์ เหตุการณ์นี้กลายเป็นตัวอย่างให้นักเรียนวิศวกรรม นักเรียนความปลอดภัย อุตสาหกรรม และเจ้าหน้าที่รัฐบาลได้เรียนรู้ว่าการประมาทเลินเล่อในการจัดการสารเคมีอันตราย อาจนำไปสู่ผลที่ตามมาอย่างร้ายแรง บทเรียนที่สำคัญจากเหตุการณ์ PEPCON มีหลายประการ ประการแรก การจัดเก็บสารเคมีอันตรายต้องมีขีดจำกัด และต้องกระจายความเสี่ยง ไม่ควรเก็บปริมาณมากในบริเวณเดียว
ประการที่ สอง โรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้สารเคมีอันตราย ต้องตั้งอยู่ห่างจากชุมชนในระยะทางที่ปลอดภัย และต้องมีบริเวณกันชนรอบๆ ประการที่ สาม ต้องมีระบบการตรวจสอบและควบคุมจากรัฐบาลที่เข้มงวด ไม่ใช่ปล่อยให้โรงงานดูแลตัวเองเพียงอย่างเดียว ประการที่ สี่ การฝึกอบรมพนักงานและการซ้อมแผนการอพยพต้องทำสม่ำเสมอ และต้องมีอุปกรณ์แจ้งเตือนภัยที่ทันสมัย และประการสุดท้าย การเรียนรู้จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมีความสำคัญมาก แม้จะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆ ก็ต้องนำมาปรับปรุงระบบให้ดีขึ้น เหตุการณ์ PEPCON ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์เก่าๆ แต่เป็นบทเรียนที่ยังมีความหมายในปัจจุบัน เพราะโรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้สารเคมีอันตรายยังมีอยู่ทั่วโลก และความเสี่ยงยังคงมีอยู่ การระเบิดของ PEPCON ในวันที่ สี่ พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์การควบคุมความปลอดภัยอุตสาหกรรมในอเมริกา และเป็นเครื่องเตือนใจให้กับคนทั่วโลกว่า การประมาทเลินเล่อในการจัดการสารเคมีอันตราย อาจนำไปสู่ภัยพิบัติที่ไม่คาดคิด สำหรับผู้ที่ไม่เคยประสบเหตุการณ์นั้น ให้จินตนาการถึงเสียงระเบิดที่ดังกึ่งกังวานไปทั่วท้องฟ้า คลื่นแรงกระแทกที่ทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือน และความตกใจที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นั่นคือพลังการทำลายที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง และนั่นคือเหตุผลที่เราต้องเรียนรู้จากอดีต เพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก